แบ่งปันวันเดินทางนะครับ เราเดินทางจากสี่เหลี่ยม และตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าวัดโปตาทาวนะครับ วัดโปตาทาวหรือเจดีย์โปตาทาวแห่งนี้มีความเชื่อหรือประวัติความเป็นมากันมาว่า วัดนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นนะครับ โดยประวัติความเป็นมาเล่าว่าที่นี่นะครับเป็นจุดที่เก็บพระอัฐินะครับ ก็คือพระบรมเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าถึง แปด เส้น ไว้ที่นี่โดยใช้ทหาร หนึ่งพัน นายในการดูแลรักษานะครับ หลังจากนั้นนะครับมีการอัญเชิญพระเกศาธาตุจาก แปด เส้นที่โปตาทาวนะครับนำไป เจ็ด เส้นไปประดิษฐานณยอดชเวดากองนะครับและเหลือไว้ หนึ่ง เส้นมาที่นี่ครับ แต่น่าเสียดายครับเจดีย์โปตาทาวเดิมนะครับ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยถูกระเบิดนะครับ ลงทำสร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก แต่ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ครับ เมื่อถูกทำลายลงไป มีการขุดค้นพบเครื่องใช้ต่างๆ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยพุทธกาลอีกเยอะแยะมากมาย เลยถูกเก็บไว้ที่นี่ และก่อสร้างขึ้นมาใหม่เป็นเจดีย์โปตาทาวให้ทุกท่านได้เข้ามาสักการะกัน วันนี้แบ่งปันวันเดินทางเดินทางมาถึงวัดโปตาทาวแล้ว เข้าไปสักการะพระบรมเกศาธาตุที่เจดีย์โปตาทาวกันครับ และที่ด้านหลังเบียร์นะครับในชาวพม่านะครับกำลังมุงกันอยู่นี่ก็คือเป็นจุดประดิษฐานพระบรมเกศาธาตุนะครับ ชาวพม่าเนี่ยทุกคนต่างอยากสัมผัสอยากเห็นใกล้ๆ และพร้อมกับบริจาคเงินตรงนี้ด้วยเป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญที่สุดนะครับในโปตาทาวที่ชาวไทยหรือชาวพุทธในพม่ามุ่งมั่นมาที่นี่มากๆนะครับก็คือมาเพื่อสักการะเทพทันใจนะครับเทพทันใจเนี่ยณตอนนี้นะครับเบียร์มายืนอยู่ด้านหน้าบริเวณศาลาของเทพทันใจแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรกันโดยชาวพม่านะครับหรือชาวไทยเนี่ยที่นับถือจะมีเทคนิคในการขอพรเขาบอกว่าให้ขอได้หนึ่งข้อเท่านั้น แต่เขาว่ากันว่าทันใจน่าดูครับ เคล็ดลับในการนมัสการขอพรจากเทพทันใจนะครับที่ทุกคนเนี่ยเขาเล่าต่อกันมานะครับก็คือต้องใช้เงินครับจะเป็นเงินไทยก็ได้เงินพม่าก็ได้ม้วนเป็นกรวยอย่างนี้นะครับซ้อนกันไว้สองใบอ่า ซ้อนไว้สองใบนะครับพร้อมกับว่าหาเครื่องมีเครื่องสักการะสักนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้ในทีมงานพวกเราเนี่ยก็ได้เตรียมแล้วนะครับที่ถวายอยู่ด้านข้างนะครับเป็นมะพร้าวทองกับกล้วยนาคนะครับเพื่อถวายแด่เทพทันใจอันนี้เป็นกำลังต่อคิวครับเพื่อจะได้ขอพรเดี๋ยวดูนะครับวิธีการก็คือเขาจะให้นำเงินสองอันนี้นะครับเหน็บที่บริเวณนิ้วของเทพทันใจและให้นิ้วของท่านเนี่ยชี้ที่หน้าผากเราให้เราขอพรนะครับได้หนึ่งข้อเท่านั้นหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปจับไม้เท้าท่านเพื่อย้ำพรที่เราขออีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ดึงเงินกลับมาหนึ่งใบเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงครับแต่เขาว่าจะมีโชคดีเลยล่ะครับ ขอพรจากองค์เทพทันใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็สมบูรณ์ทุกอย่างทุกประการเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับจริงๆเนี่ยออกไปด้านหน้านะครับบริเวณโปตาทาวเนี่ยก็จะมีเจ้าแม่กระซิบเขาบอกว่าให้ไปกระซิบขอพรเพื่อย้ำอีกรอบหนึ่งว่าหนึ่งข้อที่เราขอนั้นขอให้สำเร็จโดยไวครับยังไงไปกับเบียร์นะครับกับแบ่งปันวันเดินทางครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณศาลาของเจ้าแม่กระซิบแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามและในบริเวณวัดของโปตาทาวนี่เอง ยังไงเนี่ยเดี๋ยวด้านหลังเบียร์นะครับที่เห็นทุกคนต่อคิวกันอยู่เนี่ยเพราะทุกคนต้องการมากระซิบบอกเจ้าแม่องค์นี้ครับว่าพรที่เมื่อกี้ขอจากเทพทันใจไปเนี่ยคืออะไรเป็นการย้ำอีกรอบให้สำเร็จแน่นอนครับ